เปลี่ยนขาดทุนเป็นกำไรพลิกเกมเทรดด้วยกลยุทธ์ 1%สำหรับใครนะครับที่เจอปัญหาเทรดมานานมากๆแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถทำกำไรได้สักที มันติดอะไรอยู่หรอ มันติดที่เทคนิคหรือเปล่านะครับ มันติดที่กลยุทธ์การเทรด การบริหารพอร์ตไหม หรือว่ามันติดที่จิตใจ ติดที่แนวคิดเราหรือเปล่า เราเทรดมาก็นานแล้วนะทำไมยังทำกำไรไม่ได้สักที มันมีวิธีหรือว่ามี framework หรือมีการจัดการตรงนี้ยังไงบ้างนะครับ ผมเข้าใจมากๆเลยนะฮะ เพราะโดยปกตินะครับตัวผมเองเนี่ยครับ ผมก็ไม่ได้อยู่ดีแบบเฮ้ยเราเรียนเทรดมาหรือว่าเราจบมาเสร็จปุ๊บเราเทรดทำกำไรได้เลย เรายังเคยเป็นคนหนึ่งนะครับที่เทรดมาในตลาดเนี่ยค่อนข้างนาน 1-3 ปีแรกเนี่ยผมเนี่ยทำกำไรแทบจะไม่ค่อยได้เลย แต่หลังจากที่ 3 ปีครับเราได้ค้นพบนะครับว่าอ๋อสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่มันเป็นปัญหาของหลายๆคนมากๆเลยที่ยังทำกำไรไม่ได้สักทีหลักๆแล้วนะครับมันคือเรื่องของนะฮะการที่เรานะครับไม่รู้ว่าเราผิดพลาดเรื่องอะไรเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเราผิดพลาดเรื่องอะไร มันจะไม่เกิดซ้ำเลยยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้คุณทำกำไรแล้วคุณแพ้ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณแพ้เพราะอะไร อะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้คุณแพ้ มันเป็นเทคนิคหรือเปล่า มันเป็นการ MM ที่ผิดพลาดไหม หรือมันเป็นที่ตัวคุณเองแนวคิดต่างๆ การบริหารจัดการอารมณ์หรือเปล่า ถ้าเรารู้แล้วแก้ไข สิ่งนี้มันจะไม่เกิดซ้ำขึ้นอีก แล้วผมก็ใช้แนวคิดตรงนี้ครับในการที่ผมเอามาปรับใช้กับตัวเอง แล้วรู้สึกว่ามัน work มากๆเลย มันทำให้ตัวผมเองเนี่ยครับการลงทุนเนี่ยมันเติบโตค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมก็เลยได้ออกแบบหลักสูตรการเทรดมานะครับ แล้วผมก็เอามาทดลองนะครับให้กับนักเรียนนะครับได้ลองใช้ ผลปรากฏว่านะครับหลายๆคนนะครับที่เทรดมานานแล้วเนี่ยกลับกลายว่าเขาค้นพบว่าเขาได้เจอเส้นทางการเทรดของตัวเอง และก็สามารถทำให้เขาทำกำไรได้อย่างยั่งยืน อาจจะทำกำไรได้จากปกติที่เรียนมาแล้วประมาณ 3-4 ปีกลับกลายมาว่าแบบแค่รู้แค่จุดจุดเดียวเขาสามารถไปต่อได้เลย เพราะผมเชื่อว่าการที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันไม่ต้องใช้เวลานาน มันเป็นแค่เสี้ยววินาที มันเป็นแค่หนึ่งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ และคุณเปลี่ยนแปลงเลยฉะนั้นนะครับนั่นคือปัญหาหลักนะของคนที่ยังเทรดไม่ได้ หรือว่าเทรดตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่ได้กำไรสักที ซึ่งวันนี้นะครับผมมี session หนึ่งที่ผมได้จัดขึ้นมา เป็น session ที่ให้ทุกคนได้รู้เลยว่าตัวเราเองเนี่ยเทรดมานานแล้วเนี่ยอะไรบ้างคือสิ่งที่เรายังไม่มีคุณสมบัตินั้น แล้วเราจะไปต่อยังไงได้บ้าง เราติดเรื่อง MM หรือเปล่า เราติดเรื่องแนวคิดการจัดการอารมณ์ไหม หรือเราติดเรื่องเทคนิคกันแน่ หรือว่ามันติดเรื่องวินัยล่ะ มันติดเรื่องเป้าหมายคุณไม่ชัดเจนหรือเปล่า เพราะสิ่งต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือปัจจัยที่ทำให้คุณยังไม่สามารถทำกำไรได้นั่นเองสำหรับใครนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้อยู่ ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับได้เข้ามา session นี้ และผมก็มั่นใจมากๆเลย หลังจากที่คนที่ฟังเข้ามา session นี้เนี่ยคุณจะได้เอาไปปรับใช้กับการเทรดแล้วใครจะไปรู้ครับว่าอาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณจากคนที่ทำกำไรไม่ได้ เป็นทำกำไรได้ใน session นี้ ซึ่ง session นี้นะครับผมบอกเลยว่ามันสั้นมากๆ เพียงแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆเอง ผมเชื่อหลายๆคนนะว่าอาจจะเทรดมา 2 ปี 3 ปี 4 ปี ในเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมง ถ้ามันสามารถทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิตกับการเทรดได้ ผมว่ามันคุ้มมากๆเลยเพราะฉะนั้นสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเข้ามาเรียน session นี้พิมพ์ว่า STM02 เพื่อเข้ามาทดลองนะครับหรือว่าเข้ามาเรียนรู้ใน session นี้ได้เลย ถ้าพร้อมแล้วก็เข้ามาเจอกันอย่าลืมนะครับพิมพ์ STM02 แล้วเจอกันใน session นี้ครับ